โอ้โห อุตส่าห์ถ่ายวิดีโอคลิปมาหัวทิ่มไม่ได้เด้ ต้องเชอให้เก่งสิ ถ้าจะถ่ายวิดีโอคลิปเนี่ย ดูดิ
Tänk på att det är riktigt varmt.
เจไม่ซ้อนไปกับป๊าป๊าเหรอ ฮะ
ก็นั่งซ้อนไว้ใกล้
เอ้า หนูไม่ที่ขับที่กล้า สบายดีออก ป๊าป๊าไม่แย่งที่นั่งหมดหรอก นี่เป็นการละเล่นในภายในบ้าน
Jag vet vad vi ska skriva i skoldagboken idag.
จิมมี่หนูไม่ได้เยอะละ เลขสามมาหลายวันแล้วนะลูก ไอ้ดอกบุกนั่นนะ ใส่แค่ตัวนั้น เจ้าจะใส่แค่ตัวนั้นใช่ไหมนั่น
ตอนที่ช่วงคุณไข่มุกเนี่ยเขาเป็นมะเร็งรักษาตัวอยู่ พี่อ้วนมีโอกาสได้เห็นแผล
เอาจิมมี่ขึ้นดิ แต่นี่มาม่าจะถ่ายวิดีโอคลิปอยู่เนี่ย ให้ใครก็ได้ที่อยากดู เอาขึ้นก่อนแล้วก็เชอคนเดียวเลย เอาขึ้น ให้พี่เจมส์โฮสละตอนขึ้นก็ได้ เออ หนูมือ förstår แล้วใช่ไหม เวลาเชอน่ะ จิมมี่เข้าใจแล้วนี่ จิมมี่ก็ต้องตั้งใจทำ ไป ตามภาษาจิมมี่เลย เก่งจังเลย นี่มันใครวะ นี่มันน้องจิมมี่นี่หว่า ฮะ ฮะ นี่จิมมี่นี่หว่า อ้าว ดู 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 เอามา มาสิ เชอมา <coughs> ห้ามชนเก้าอี้นะ มาม่าถ่ายวิดีโอคลิปอายเขานะ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปไลฟ์สดแล้วก็ประชาชนน่ะตอบแทนพี่ไข่มุกในการช่วยเหลือเงินเนี่ย คนละ 50 บาท คนละ 100 คนละ 300 คนละ 200 เยอะแยะไปหมดเลย
อ้าว แว่น แว่นเดิน <coughs> ทำเป็นไหมแว่นเดิน ค่อยๆ ทำ
นะคะ ก็จะมีน้องปืนนะคะ
อันนั้นเขาเป็นคนเขาเดิดไปแล้ว เขาเสียชีวิตไปแล้วลูก
แชร์ไลฟ์
ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ เก่งมาก จิมมี่เก่งนะเนี่ย Duktig pojke.
ที่เด้งมาเป็นตัวเลขเลยเนี่ย ประมาณสัก 300,000 กว่าบาท
อะไร
วันนั้น แล้วหลังจากนั้นก็จะมีน้องหลายคนไป follow ต่อ แล้วก็ยอดเงินก็หลั่งไหลเข้ามา เพราะว่าคนรักพี่ไข่มุกเยอะ
อย่าไปชนเท้าพี่จิมนะ
น่าจะได้เยอะหลายแสนบาท ก็คือเราถามพี่ไข่มุกใช่ไหมว่า พี่ไข่มุกตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มันเป็นยังไงบ้าง เขาก็จะตอบมาบอกว่า แม่หนูนอนหลับ หนูสบายใจ หนูนอนหลับ หนูนอนไม่หลับมาหลายเดือนแล้ว เมื่อคืนหนูนอนหลับ เพราะว่าคือรู้ว่ามีคนที่ช่วยเหลือเยอะ แล้วมีเงินนอนพอหลับแล้ว แล้วก็
อู้ ยืนนิ่งได้ด้วย อ้าว แว่น
Ja, du kan
อู้ duktig ไป เชิญต่อลูกคนเก่ง นาน ป๊าป๊าจะไป köra motorcykeln. Big boy.
เพื่อจะช่วยเหลือพี่ไข่มุก แนะนำสถานที่ต่างๆ รวมทั้งน้องแม่มดกัญชาก็ให้คนเข้ามาดูแล
โอ้ vända แล้วเหรอ เออ เห็นไหม จิมมี่ต้อง pröva จิมมี่ försiktig เออ håll เออ försiktig ลูก försiktig นั่น จิมมี่เก่ง จิมมี่เก่ง Duktig, duktig. Ta lite lugnt, duktig เด้ เก่งมากลูกมามะ อ่ะ แล้วก็ vända så. นั่น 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 จิมมี่ทำได้ Du kan, จิมมี่ Kör, kör bara, kör bara. Kör bara, kör. Japp. ปวดเท้าก็ไปเกาะ เกาะตัวนั้น เกาะ เกาะเลย